ไปไปไป เอายกหางแล้วครับ โอ้ย ลุยตุ่มไถเลยอ่ะแน่นอนเหรอ โอ้ยลุยเฉยอ่ะ มาครับผมเดี๋ยวพามาชม 7610S หางซี ถ้าใบพานขึ้นหน่อยเลย คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนใบพานนะครับ ไปหน่อยก็ใช้เลือกได้พอสัน ใบผานเล็กๆนี่หนักรถอยู่นะครับ ตามที่เคยขับมานะ มันเป็นยังไงบุมันเป็นตันๆ นะครับแต่ไม่มีผลครับสำหรับ 7610S นี่ไปนิ่มๆเลย อันนี้เป็นใบแบนนะครับผมไม่ใช่ใบโค้ง โอ้ดินแน่นขนาด บอกล่มก็ล่ม โอ้หน้าดินแข็งมาก ว้ามีบวกน้ำพร้อมบาดทั้งหน้า นี่สิบ่ล่มบ่ อ่ะจดจ้าดครับผม อันนี้น่าจะไถโล3ป่ะเนี่ย ถ้ากินหนึ่งต้องไวกว่านี้ ไปไปไป เอายกหางแล้วครับ โอ้ย ลุยตุ่มไถเลยอ่ะแน่นอนเหรอ สองเผากล้าลุยได้ครับ โอ้ ตากล้องเดินอยู่บนชี้ไถ หางสามนี่ ปวดขาเรื่องเลย ไถแบบสบายใจเลยบ่รอฝ่าไปเซ็ตเลยตัวนี้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อันนี้อยู่กับทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งนะครับ เขามากัน3 คัน แต่ไถอยู่คนละที่ ตากล้องถ่ายได้ทีละคัน แปลงยาว ยาวมาก แปลงร้อยไร่เนาะ โอ้เหตุการณ์อยู่นะครับผม เนี่ย ถือว่า ได้การอยู่ เนาะ เอาไปใช้บัตร ทางพุ่นบ่ เอายางน้ำไปเข้าบัตร โอ้หางสีฟ้าเลยครับ นี่ครับ ปอดนิวแลนด์หางสูงอยู่แล้วครับ ว้าย ผ่านใบหลังมันสิเลี้ยวงานบ่นี่ เอาจะลุยหรือจะเบี่ยง จะลุยหรือจะหลบ โอ้ลุยเลยบ่ โอ้ยลุยเฉยอ่ะ หางสาวลุยน้ำ มา ผมจะไม่ตามนะผมจะดักอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าอู้หุ่นป้ายางไกลๆปะเนาะ